สวัสดีครับ แม่บ้านก๊อกก๊อกนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูบอนสีนะครับ บอนสีที่ซื้อมาแล้วก็จะทำการปลูกนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ได้เตรียมกระถางไว้หมดแล้วครับ มาชมต้นแรกเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ใบนะครับ เขียวขาวนะครับ แบ่งครึ่งเลยนะครับ เขาเรียกว่าฮาล์ฟนะครับ ขาวฮาล์ฟนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้เป็นบอนที่ชื่อว่านิวกี้เวย์นะครับ ท่านผู้ชม มีลูกด้วยนะครับ สองต้นนะครับ นี่ลูกเล็กๆนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ มีอีกต้นหนึ่งเล็กๆนะครับ อีกต้นหนึ่งก็มีสามใบแล้วนะครับ มิลกี้เวย์นะครับ ดูก้านขาวเขียวนะครับ สวยมากครับท่านผู้ชม ใบนะครับ เห็นไหมครับ ฮาล์ฟนะครับ เขียวขาวนะครับ สวยงามนะครับ มาดูใบนี้นะครับ เห็นไหมครับ สีดำๆเนี่ยนะครับ ดำทะมึนเลยนะครับ ดำเข้มเลยนะครับ สวยงามมากๆ ท่านผู้ชมดูนะครับ ใบสวยสวยครับ ดำแบบสวยมากครับ นี่ก้านนะครับ ก้านก็ออกเป็นม่วงๆเข้มเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้มีชื่อว่าโครอนนะครับ ท่านผู้ชม โครอนนะครับ นี่สวยงามไหมครับ มาดูต้นนี้บ้างนะครับ ต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใบเนี่ยจะสวยนะครับ มันจะมีขาวๆอยู่ตรงกลางใบด้วยนะครับ ท่านผู้ชม ใบค่อนข้างจะกลมนะครับ ต้นนี้นะครับ ถ้าเป็นฟอร์มใหญ่เนี่ยจะสวยมากนะครับ ที่ผมไปเห็นที่ร้านนะครับ ที่เขาปลูกเป็นแบบว่าฟอร์มกอใหญ่เลยเนี่ยนะครับ มีหลายๆต้นอยู่ด้วยกันเนี่ย สวยมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ มีชื่อว่าสตรอมนะครับ เราจะเอามาปลูกเพื่อขยายพันธุ์นะครับ เอาไว้ประดับที่บ้านเรานะครับ มาดูบอนสีนะครับ คันนี้นะครับ มีต้นนี้เลยนะครับ ก้านยาวนะครับ อันนี้เอาออกมาจากตู้นะครับ อยู่ร้านเขา เขาจะเลี้ยงไว้ในตู้นะครับ ก้านก็เลยยาวแล้วก็สวยงามแบบนี้นะครับ อันนี้มีชื่อว่ามัฆวานรังสรรค์นะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ ใบสวยงามมากครับ นี่ เห็นไหมครับ สีสวยมากเลย ผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับ ว่ามันสวยยังไง แต่เราดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือสวยอะครับ ลายสวยนะครับ สีสดนะครับ นี่ สีสดเลยนะครับ อันนี้มัฆวานรังสรรค์นะครับ มาดูอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่เป็นต้นใหญ่นะครับ อันนี้ก็เลี้ยงไว้ในตู้นะครับ เพิ่งเอาออกจากตู้มานะครับ ก็เอาออกมาไว้ที่บ้านนี้ได้ 2 วันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ มีลูกด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีลูกเล็กหนึ่งต้นนะครับ นี่ มีชื่อว่า พระรามนะครับ ท่านผู้ชม มีชื่อว่าพระรามนะครับ เห็นไหมครับ ก้านยาว สวยนะครับ นี่สวยมากเลยครับ อันนี้มาดูกระถางเล็กบ้างนะครับ นี่กระถางเล็กเห็นไหมครับ ใบก็โทนสีก็ออกจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ละต้นที่เลือกมาเนี่ยนะครับ เราจะชอบเป็นบอนโบราณนะครับ อันนี้เราซื้อมาประดับที่บ้านเรานะครับ เราไม่ได้ซื้อมาเพื่อว่าจะหวังเลี้ยงขายนะครับ สีก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบบอนโบราณนะครับ อันนี้นะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าพญาพันวังนะครับ ท่านผู้ชม นี่พญาพันวังนะครับ นี่ครับพญาพันวังนะครับ คราวนี้มาดูต้นข้างในนะครับ เห็นไหมครับ สีก็จะออกแดงเขียวนะครับ แต่ว่าลวดลายจะต่างกันนะครับอยู่นะครับ อันนี้นะครับ มีชื่อว่าหลวงราชนะครับ หลวงราชนะครับ นี่ก็มาดูต้นนี้นะครับ อันนี้หนุมานจองถนนนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ใบก็จะเหลืองๆเขียวๆไม่ใช่เหลืองนะครับ ใบออกจะเขียวๆแดงๆเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ หนุมานจองถนนนะครับ อันนี้มาดูต้นนี้บ้าง ต้นนี้หนุมานเข้าเฝ้านะครับ อันนี้เป็นตระกูลยักษ์นะครับหนุมานนะครับ เห็นไหมครับ ใบที่ออกมานะครับ จะเป็นสีชมพูนะครับ จะออกสีชมพูนะครับ สวยงามมากนะครับ มาดูต้นนี้ใบแดงเลยนะครับ อันนี้ก็มีชื่อว่าปุ๊บจอมทัพนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมต้นเล็กที่เราจะซื้อนะครับ แล้วก็เอามาปลูกไว้ที่บ้านเราสวยงามมากๆครับท่านผู้ชมนี่ครับ บอนสีนะครับ เราจะสะสมไว้ที่บ้านเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ